สวัสดีครับคลิปนี้ก็พามาดูปากข้าวโพดบ้างครับ งามบอ FC งามบอ งามบอ โอ้เล่นพ่นหรือชุบเนี่ย นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ไม่ใช่เพชรเจริญนะครับ <laughs> ผมไปยังไม่ถึงรถผมเลยครับ มาดูลูกเล่นลูกเกี่ยวบ้างครับ นี่ ลูกเล่นเยอะมากครับ อันนี้เราอยู่โอ้โหพรพัฒน์สอนนะครับ นี่ ดูไอเดียครับ แปลกนะครับดู เขาขับโซ่ขับกำลังข้างในครับ คือ ตัวนี้ก็ยิงลงล่างครับแบบนี้น่าจะดีเบา น่าจะเบาแน่นอนครับ ผมยิงข้างยังระแวงอยู่โอ้นี่ โอ้ เขาเล่นซ่อนหัวบิดอยู่ข้างหลังข้างในเลยข้างล่างเลย แปลก เดี๋ยวต้องรอติดตามเพชรเจริญมากครับมันจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่มั่นใจครับ ดูครับอ้าว ก็ดีไซน์เท่ดีนะครับดุดันดี ตัวนี้ก็ เนี่ยที่ผมข้องใจครับ บางคนบอกว่ามันลื่น นะครับทำอย่างเงี้ยส่งกำลังมาแล้วมันลื่น ให้เป็นโซ่ดีกว่าผมก็ยัง FC บางคนก็ส่งรูปมาให้ดูว่า ไม่เป็นไรเขาก็ใช้3เส้นเหมือนกัน นี่แหละปัญหาที่ผมข้องใจอ่ะเขาก็ดึงกำลังจากเนี้ย โอ้โห เขาเล่นเพ้นลายอย่างนี้เลยครับ ผู้ใหญ่รักจัดให้ครับ ดูเขาก็ขับ เฟิร์ส80มั้ยเนี่ย ไม่ใช่60มาเฟิร์สเนี่ย80มั้ยเนี่ย ดูลูกเกลียวครับ ลูกเกลียวเขาเป็นแปลกๆ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ ดูครับแรงพอไหมไม่แรงได้จัดให้ เปิดหลังนะครับเปิดสไลด์ได้นะครับ เปิดสไลด์มาครอบนี้ได้ ถ้าไม่แรงก็เปิดรับ ตัวนี้ถอดง่ายครับดูแล้วน่าจะถอดง่ายครับดู เป็นเลเซอร์เปิดหลังแล้วก็เปิดข้าง สังเกตที่เสาคอครับ แม่เจ้าอลังการเลยครับ เสาคอนี่เวอร์มากครับ ดูชุดแหวนเนี่ย แหวนนี่เป็นงานเลเซอร์ครับดูครับ ช่างจีนจัดให้ เนี่ยก็จะดึงตะแกรงด้านขวา เขาจะดึงตะแกรงขวาครับ ถ้าดึงขวาก็ซ้ายมันก็จะโล่งๆหน่อยหนึ่ง สีสวยดีครับ ตอนนี้ทำสีแท่นเครื่องครับ โอ้ปั๊มแฝด อ๋อ ก็จับงี้นะครับ เวอร์เกินดูเวอร์เกิน เครื่องยังไม่เสร็จนะครับเครื่องทำสีครับ อู้ ก็ปั๊มปั่นหน้าเหรอ ก็ใช้ปั๊มปั่นหน้าครับ โอ้ยแล้วมอเตอร์มาอยู่นี่เลยครับ แม่เจ้า โอ้ เล่นเวอร์มากครับ เวอร์สุดๆเลย ดูชุดขาลูกรอกกันนะครับ งานเลเซอร์ทั้งหมดนะครับเนี่ย แม่ เอาเสนียนกิฟเลย แพก็อย่างเวอร์ครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ครับ ตัวนี้ยังใช้ออบิทครับ สวยดีครับ งานเนียนนี่ครับงานเนียน จุดลูกรอกบิด2ครับบิดตอหม้อตั้ง เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ครับ โอ้โห ชุดมอเตอร์ก็ยิ่งเวอร์เลยครับดูครับ เป็นชุดลูกปืนนี่นะครับลูกปืนประคองมอเตอร์ไม่ได้โหนเพลานะครับ โอ้ เวอร์จัดเลยครับ แล้วก็ซ้ายนี่ก็ออกจะโล่งหน่อยหนึ่งโล่ง ดึงข้าวดี2เส้น ดึงที่รีบ2เส้น แม่เจ้า ดึงที่รีบแนวนอนครับ เนี่ยดึง2ครับ แล้วก็ดึงบนอีก1เส้น สวยเลยช่าง แม่เจ้า เฮ้ยทำไมมันกระพริบ สวยมากครับสวยสวย แต่สีเฟรมนี่เด่นกว่าเขาครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นเลเซอร์เองครับเลเซอร์หมดครับ <coughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับคันนี้น่าจะไปอยู่ลพบุรีหรือเปล่าครับไม่มั่นใจครับ รถใครก็แสดงตัวด้วยนะครับ โอ้โหดูบันไดครับ มาดูบันไดเขาครับดูครับ ไม่มีสะเทือนครับ ระบบล็อกเรียบร้อย ดู control นะครับ สังเกตนะครับ เขาจะเอาน้ำมันมากรอกไว้ครับ น้ำมันไฮดรอลิกมากรอกไว้นะครับนี่ก็จะเป็นชุดสแตนเลสครับ เชื่อมใส่เกลียวครับ ไอเดียเขาท่ามากเลย เขาจะกรอกไฮดรอลิกใส่เนี่ยครับ เบาะซิ่งครับ ดูมุมมองครับ มุมมองคนขับ โล่งมากครับ เนี่ย ผมชอบท่อเนี่ยครับ ท่อเนี่ย ข้าวดีนะครับ ข้าวดี ไอเดียก็ดีมากเลย เข้าท่าไปอีกแบบ แล้วก็ชุดนี้ก็จะถอดได้นะครับ ชุดครอบบนเนี่ย ถอด นี่จับน็อต3ตัว แล้วก็ยกมา เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรได้ครับ โอ้เขาทำเป็นบานพับเลยครับเนี่ย น็อตตัวเดียวครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ ถ้ามีหูไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวเดินสะดุดอีก เนี่ยชอบท่อครับ เดี๋ยวพับให้ดู โอ้ยล่วงมากเลยครับ ดูครับ เนี่ย ตำแหน่งที่เขาวางท่อนะครับ วางท่อเสร็จนะครับ วางครับ วางเสร็จแล้วก็ยกขึ้นครับ ยกขึ้น เนี่ย มันจะปิดพอดีครับ นี่ข้าวมันก็จะไหลมาจากข้างบนเนี่ย บนนี้ครับ แบบนี้ก็คือว่า เนี่ยเราตั้งมาแค่นี้ครับ ไอเดียบรรเจิดมากครับ โอ้โห เลือดเลยเห็นบ่เนี่ย แล้วก็ดูถังเขาเสริมบนนี่นะครับ ไม่ต้องเคลียร์ข้าวเลยครับ ข้าวมันจะไม่ค้างถังนะครับโค้งมันได้หมดเลยครับดู ดูมุมมองบนมาก ดูมุมมองด้านนี้ครับ เป็นอู่เล็กๆที่ฝีมือไม่เล็กเลยครับ ผมว่า ก็นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ผมถึงไม่เน้นแบรนด์เน้นอู่ดังเน้นยี่ห้ออะไรมากครับ ผมดูที่หนึ่งเนื้องานเนื้อเหล็ก แนวเชื่อมการดีไซน์การออกแบบว่า ถ้ามันไม่จบจริงๆอ่ะ มันจะซ่อมง่าย หรือเปล่า ซ่อมยากหรือเปล่า ดูชุดพัดลมเขายังโล่งครับ การเปลี่ยนพัดลมเขาก็ง่ายครับดูครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ไหมครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ